ใจใจเย็นนะครับแล้วก็ relax relax
เย็น ใจเย็นใจเย็น
มาวันนี้ก็เดี๋ยวมีคำถามอะไรนะนะผมจะให้กิฟกิฟช่วยอ่านแล้วก็ให้ให้ถามเดสกันนะ ต้องบอกว่าบอกก่อนว่าเดสเดสเข้าใจ you you เข้าเข้าใจ
เข้าใจ
you know เข้าใจ
อืมอืม
understand
อ่าเข้าใจ
เข้าใจ เข้าใจ แบบแบบเข้าใจอ่ะ เข้าใจ same understand
Understand.
I understand, yeah, I understand, like
yes เข้าใจก็ คือ
Understand.
อืมเดี๋ยว เดี๋ยวชาชาลีจะพูดบ่อยๆนะคำว่าเข้าใจอะไรเงี้ย
understanding things, yes.
ก็ดีใจเข้าใจ ดีใจ
Yes, I might, yeah, yeah,
อ่า you เข้าใจดีใจ
yeah.
ดีใจดีใจ ชาลี ดีใจมากได้เจอเดส
อือฮึสุดยอดอือฮึ
เข้าใจ เข้าใจว่า
อ่าเข้าใจดีใจ
คือชาลีอ่ะชาลีดีดีใจมากที่ได้
มาก
meet เดส
อือฮึ
ดีใจมาก we we meet now
Yeah, you meet, yes, so happy.
yes ภาษาไทย say เดสดีใจมาก
That, yeah, that ดีใจมาก
เออเดสดีใจมากเออ we we meet อ่ะเราดีใจมากๆนะเพราะว่าเดสเป็นเป็นน้องรักคนหนึ่งที่แบบว่า
อือฮึ
มันเด็กมากนะ เราติดตามเข้ามาเนี่ยคือแบบเขาแรปเก่งมาก you แบบ you num- number one แรปเลยแรป yes yes yes
Yeah, yeah, สุดยอด
แรปแรปเยอะจนจนผมต้องบอกมันว่าแบบคือคือคือ
ขอบคุณครับ
first first time we meet um พี เค อะ
อือฮึ
แล้วผมก็คือเดสอะ everyday เลยเดสจะแรปแล้วก็ต้องพูดชื่อ ชื่อ ชื่อผมไปด้วยอะไรเงี้ยผมผม ก็
Yes, every day, every
เกรงใจนะ เราก็บอกว่าแบบเฮ้ยแบบ when when you rap you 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 don't say my name all the time it's okay อะไรเงี้ยแบบ because แบบ before you ดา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 ชาลีชาลีก็แบบโอ้ยขอบคุณเดสมากเลย
mm, I think right. Charlie.
น่ารักมากๆ แล้วก็เปิดเพลงชาลีด้วยน่ารักก็เธอน่ารักเฮียเลยเดมก็เต้นนะครับ เป็นไงเพื่อนๆพอเห็นตัวจริงเป็นไงน่ารักมากนะ ตัวจริงผมจะบอกว่า
Hello สวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
Hello สวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับเออ
Hello สวัสดีครับ Hello สวัสดีครับ
เดสเนี่ยมาดีใจนะ
Hello.
วันนี้เดสได้มานะ ดีใจมากๆเลยนะครับ
<laughs>
ดีดีนะที่เป็นตอนนี้นะครับดีใจมากๆที่เดสได้มานะครับ เพราะว่าเป็นน้องคนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า ต้องมาเราต้องมาเจอกันถ้ามาไทยยังไงเราต้องแบบแวบเจอกันก็ยังดี
Mm.
วันนี้เดสมากับเพื่อนของเขาด้วยนะครับผมเพื่อนเขาก็เป็นนี่ว่าเป็น num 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 number one อเมริกา yeah rapper คือเพื่อนเขาเป็นเคยเป็นได้ได้
Yeah, yeah,
number one ของอเมริกาด้วยนะ ที่แบบว่าสำหรับ พี เค เย แบบ
yeah, yeah.
ไอเดสเดสได้ติดติดที่หนึ่งไปบ้างไงนะ ติดไปนานสุดเท่าไหร่
เป็นแบบหลายวิหลายหลายวิหลายวิ
ติดเรียกว่าเป็นนับเป็น second second นะเออคือคือติด number one เป็นเป็นวิ
หลายวิ
<laughs> ก็ยังดีนะครับผม
ขอบคุณครับ
popular นะ ต้องบอกผมเล่าเล่าไกลไปใกล้ไปไหม
แต่ก็ติดหลายครั้ง
ติดหลายครั้งติดหลายครั้งนะครับ
ครั้งครั้งละหลายๆวิ
อืมเดทแข็งแรงมากนะครับ ผมจะบอกให้ว่าเดทเหมือนผมมาก ผม you you we we are same ตรง
ใช่ ใช่เลย บ้า
Mm, yes.
ถ้าออกกำลังกาย
พลังบ้าพลัง
we แบบ we work out same we แบบ
บ้าพลังเหมือนกัน
same แบบ handstand we แบบ
Yeah.
เออ same เลย I I I watching video you แบบ
Brother.
ผมดูวิดีโอเขานะคือแบบ เฮ้ยเดทมันเก่งมากแล้วเราเหมือนกันมาก วันนี้ก็แบบอยากให้เดทแบบได้ได้พูดคุย อ่ะ you want you want say something with your fan นะ Your fan club
อ๋อสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนจ้าเมย์จ้าพอจ้าอืมครับ
อืม
for joining. Thank y'all so much, everybody.
อืม
I really appreciate y'all. Thank y'all. Uh, I'm so blessed to be here. So blessed.
อ่า กิฟแปลให้ถูกต้อง
มีความสุขมาก
อ่า คือมีความสุขมากขอบคุณ
ผมมีความสุขผมมีความสุขมากผมมีความ
ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนั่นแหละเออแล้วมีอะไรอีกมันยาวกว่านั้นหน่อยนะ
ขอบคุณทุกคน
อ่ารวมๆก็คือขอบคุณเพื่อนๆทุกคน anybody ก็คือขอบคุณทุกคนดีใจอะไรเงี้ย
ขอบคุณทุกคนจ้า อือฮึ
ให้พูดยาวๆหน่อยละกันอ่ะให้พูด you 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 can can you sing say Eng เลยแบบยาวๆ ได้เลย you แบบ say with people ไทยอ่ะเออบอกเลย พูดยาวๆ อังกฤษได้เลย
He want you to say more.
เออร้อง
More,
เอ อ
Yeah, he want you to say more a bit longer.
English เลย English เลย
more, more Thai longer.
No no
no English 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 เลย
Oh, more English longer.
เออ
Oh, okay. Uh, yes. Uh, thank y'all so much. For real, I am so blessed to be here. I am so blessed to be with my brother,
อืม
Charlie, uh, and for him to invite me to his home
อืม
and for him to uh, to allow us to have fun, but not only him, but his family. And I get to meet a lot of amazing people, and uh, I just feel overall just like the most uh, the most appreciation to everyone.
ไอเดชพอก่อนพอให้ยาวก็ยาวชิบหายเลย แปลเท่านี้ก่อนดิ เออ
หน้าแปลไม่ทัน
แปลดิ
แปลไม่ทัน
ไอ้กรีดเร็วๆอย่าช้า
ยาวเกิน
ขอบคุณที่ให้มาเจอ ขอบคุณที่ให้มาบ้าน
เสียงดังเสียงดังเสียงดัง
ขอบคุณที่มาให้มาเจอ ขอบคุณที่ให้มาบ้านมาเที่ยวมาสนุกมาเล่นน้ำอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
เออ
Yeah, there's
มันพูดยาวกว่านั้นเยอะ
ล่ามเออล่ามหลุดไปแล้ว
มันเป็นสรุปความว่าอย่างนี
อ่าก็คือขอบคุ้ณที่ให้มาเจอแล้วก็ให้ให้มาที่บ้านต้องบอกว่ายินดีมากชาลีแบบ
I can't again เหรอ
happy มาก you come my
yeah,
โอ้ยยาววิ่งก็
home
yes.
แล้วก็ we play jet ski เย้
non-stop เลย
Jet ski.
เอ อ
Oh, uh, oh, oh, the um, when you pull pulled me, pulled me on the jet ski with the uh float, the float.
อืม อ่า
Oh, <laughs> สนุกมากมาก
กับโดนบนโดนัทอะ
อ่า คือสนุกสนุกมากบอ
so fun.
ชอบมาก
กว่าเดทเดท
Uh, but
นอนบนโดนัทสนุก
but boxing, we boxing too.
yes yes yes
Boxing. Oh man, everything. Go
อืม
guitar.
อืมอืมอืมคือ
Mm.
ทุกสิ่งทุกอย่างเล่นกีตาร์
คือเดทเนี่ย เดทมันเราเล่นต่อยมวยกันด้วยนะครับ เดทมันต่อยมวยเก่งนะครับผมมันเตะเตะเตะกระสอบจนหัวมันเกือบฟาดพื้นอ่ะ
<laughs>
เอาคำอะไรเข้าใจเหรอ you you kick and you
Yeah.
มันเตะกระสอบพื้นลื่นนะครับ
<laughs>
พื้นลื่นพื้นลื่นภาษาอังกฤษเลยก็ลืมตลอดเลย
สลิป
Slip, slip, yeah, slip.
slip slip yeah kick อย่างสวย
Video, you got video?
<laughs> ดีเนี่ยกูกิน ฮะเออดูหน่อยนี่กูกินไอ้นี่อยู่แล้วก็มือรับหัวมันไว้ทัน
See it. Video.
หัวมันจะโขกโต๊ะอยู่แล้ว
You flip over.
กินไก่กินไก่
เออ
<laughs> สนุกมาก
แค่กิน
<laughs> ไม่เป็นไร
ยอมทิ้งไก่ไปมือหนึ่งรู้งี้ถ้ากูหวงไก่นะหัวมันฟาดมุมโต๊ะไปแล้ว ไหนดูดิ เออ นี่นี่นี่ you you เราเรา
Hold on.
up
Kick, kick, kick. Uh,
เออ ดูด้วย เตะอย่างสวยร่วงอย่างแมวนะครับผม ปั๊บ ชาลีรับไว้นะครับผม เกือบไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวให้ดู slow motion อีกทีนึงนะครับ
Charlie.
ขนาดแดกพิซซ่าอยู่นะครับ เกือบตายนะครับผม
Wah, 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 wah.
ปั๊บนะมือผมรับไว้ไม่งั้นมันตายไปแล้ว เออ
ไม่ได้กลับอเมริกา
ตลกดีนะครับ ไอเราก็เห็นแล้วแม่เตะสกายมันถอยมาเออรีบเอามือไปรับไว้ก่อน
บ้าพลัง
ย้อนได้ไม่รับเดี๋ยวจะได้ให้มันอยู่ไทยนาน
เออบ้าพลังเหมือนพี่
ๆ คือต้องบอกกันว่าเดทเนี่ยคือเดินทางมานะครับผม twenty-three hour เยอะ
Yeah, fly, fly, yes.
fly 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 they fly twenty-three hour come Thailand นะจากอืมประเทศอะไรนะ
Mm-hmm. Atlanta, um,
อเมริกา เนื้อเมือง city อะไรนะ
Georgia, Georgia, Atlanta,
แอตแลนตา
แอตแลน
แม่งกูจะออก
Atlanta,
แอตแลนตา
สำเนียงไงวะให้ teach me ดิ at อะไรนะ
แอตแลนตาอะไร
Atlanta, yeah.
at
Atlanta,
Atlanta
ค่ะ
Atlanta.
Atlanta Atlanta เออ
Yes,
อ่า Atlanta นั่นน่ะ come Thailand อ่ะ
จอร์เจีย
twenty-three hour
yes.
tired you tired
twenty-three. No.
because you sleep all day <laughs> เออ
Yes, sleep on the plane.
first class ไหมเนี่ยนั่ง first class มาวะเนี่ย
Funny. <laughs> uh, sweet dreams.
ฮะ เอ อนั่งธรรมดามาดีแล้วดีแล้ว นั่งคนเราต้องนั่งสบายสบายได้ ไม่ต้อง
<laughs> Yes, sir.
first class ตลอดเวลา มาเออน่ารักน่ารักก็คือดีใจมากที่ได้เจอ
Sorry. <laughs> Cut crap.
เป็นคนที่ผมโคตรดีใจเลยที่ได้เจออะเออ <laughs> นี่เดี๋ยวเราจะให้ให้เขาโชว์แรปด้วย ผมเนี่ยได้ได้ปกติเนี่ยเราดูแรปสดกันตลอดเวลา ผ่าน พี เค แบบ I I watching you แบบ in พี เค very good เดทเก่งมากนะครับ
Mm-hmm.
you you เลย you open um beat
Me? Yeah.
beat ที่แบบ you can แบบ rap now อ่ะ
Mm-hmm.
เดี๋ยวผมจะโชว์นะครับ โชว์ เอ่อ
Mm? Right? Pad Thai, Yakin.
เยอะผัดไทยปะ
Yeah. Yeah. And then it was um
ข้าวหมูแดง
and then yeah, yeah, Kamudang.
ข้าวหมูแดง
Kamudang.
ข้าว
Yeah.
อยากกินผัดไทยข้าวหมูแดงแล้วก็
หมูแดง
It was food and they were they were saying uh sometime very
อะไรอีก ข้าวมันไก่เห รอ
ส้มตำ เอ่อส้มตำเผ็ดๆอ่ะ
spicy in the comments.
อันนั้นตอนหลังแล้วส้มตำตอนหลัง อันแรกน่าจะเป็นอยากกินผัดไทย ข้าวหมูแดง
Or not, right?
แล้วก็ข้าวมันไก่ชอบใครตัดอันนี้แล้วก็ไปตัดตอนมันร้องแรปเผื่อยังมีใครตัดวิดีโออยู่ก็เป็นอะไรน่ารักมาก ผมเป็นคนไปนะแล้วก็ให้มันพูด วันนี้เดี๋ยวเรามาให้เดทแรปสดกัน แต่ว่าเป็นหาคำใหม่ๆกัน มีคำว่าอะไรบ้าง เดี๋ยว today you ต้องโชว์ one rap นะ โอเค for for me and people Thai นะ เออ เออ เดี๋ยวมาดูแรปสดกัน เอาคำเอาคำง่ายๆพอ เหมือนที่วันนั้นให้ทอมไป
อืม
มันมีสามคำทานถือปืนแบกปูนหลบตึก
โอ้โหนี่ง่ายแล้ว
กับอืมเช้าฟาดฟาดฝักเย็นฟาดฟาดฝักเออไม่ได้ไม่ได้หยอกหยอกหยอกหัวเราะหัวเราะหัวเราะ
ทหารถือปืน
เออ
ทหารถือปูน
เพื่อนเพื่อนเบื่อเปล่าเนี่ยไม่เบื่อนะ ดีใจนะ ผมได้เจอเพื่อนๆผมดีใจมากนะครับ
ทหารแบกปืนถือปูน
ไอ้ไอ้ไอ้นั่นไอ้นั่นก็ยังรักอยู่มากๆนะครับ แต่ว่าก็ขอเจอเพื่อนกูบ้างนะครับ ถ้าผมได้เจอเพื่อนบ้างมันเป็นอะไรที่มันเป็นมิตรภาพที่ดีนะ ผมรู้สึกว่าไม่ไม่รู้จะ ห้ามมันมายังไง เฮ้ยอืมแขนสวยนะเดช
Yeah, yeah, ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยแขนสวยนะเดชว้าว
ใจเย็น
คอก็สวยคอก็สวย
ว้าวเฮ้เฮ้หายหายเออ
You wanna wear it?
สุดยอดชาลียังไม่มีเลยในบอกมันไปดิ
Here.
เดี๋ยวเอ้ยอย่ามาให้จริงนะเว้ยเออเออเออลองลองใส่หน่อยขอลองใส่นาฬิกาแพงหน่อยโอ้ยดีใจเว้ยดีใจเว้ยเออใหญ่ใหญ่
Oh!
Universe มาให้กูไหนจะบอกว่าไอ้
ให้
Yeah.
จะได้มีตังค์ไปซื้อ Universe แล้วเอ้ยไม่ใช่
เออ
Universe เป็นสตางค์
บอก
ใครวะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แม่มอนสเตอร์แม่มอนสเตอร์
Monster จ้าไม่ Monster จ้าขอบคุณครับ
อ๋อ โอ้ยขอบคุณมากครับเวลาเวลาเนี่ยอ้าเชลอ่าโอเคขอบคุณครับ
แม่มอนสเตอร์ที่เขา เสื้อหลุย
ขอบคุณครับ
แม่มอนสเตอร์ที่เขาซื้อเสื้อตัวนี้ให้
เสื้อเสื้อหลุยเสื้อหลุย
โอ
แส้นกว่าบาท
ยขอบคุณครับผมไอ้
โอ้
Universe นี่กูคงไม่ต้องแบ่งมึงใช่ไหมเนี่ยฮะเออ I I ขอ Universe นะโอเค
เออ
Yeah.
you โอเค Universe นี่ for me you โอเค
Yeah.
Universe อ่ะ
What? What?
Can he have that universe?
Yes.
เออ for me โอเคเออโอเคโอเค เพราะ
Yeah, serious, serious, brother.
กูให้พวกมึงไปกูไม่ได้เป็นคนให้แต่กูพาคนมาให้มึงเยอะแล้วได้ให้คุณได้ Universe บ้างโอ้ขอบคุณมากเลยนะครับผม
ใจเย็นๆไม่เป็นไร
เออ
แม่มอนสเตอร์
serious.
เออเออ
แม่มอนสเตอร์
แม่มอนเตอร์ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมอืม
ไม่ไม่ monster จ้า
แต่ตอนนี้กูอยากได้นี่กว่า Universe
<laughs>
กูอยากได้นี่กว่า Universe เว้ยดีใจเว้ยน้องๆโอ้ยมีความสุขจริงต่อไปก็ต้องอันนี้แหละเว้ยเดทเออหยอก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 
ใจเย็นๆ
ใจเย็นใจเย็นเอา
ใจเย็น
ใจเย็นๆใจเย็น
แค่นี้ไปก็พอแล้วนะครับผม
ๆอืม
อ่ะแหวนเออขอบคุณอ่า
Okay. <laughs>
Yeah.
เอ้ยเฮ้ย
Hey! สนุกมากมาก
ผมผมน่ารักคนไทยย่า
Yeah.
ใส่ปุ๊บเป็นแรปเปอร์เลย วันนี้นะครับได้พาเดทลงเจ็ตสกีหลักโซฟาหนาทิมโอ้โห
อืม โอ้
โอ้ แม่งขี่ไปดับไปนะครับเจ็ตสกีเจ็ตสกีสนุกนะ
สนุกมากมาก Yes.
fun fun fun
Oh.
ใส่ไปได้ไงวะเนี่ยขยับตัวยังหนักเลยเนี่ยฮะแบบหนักภาษาอังกฤษเลยวะ
<laughs>
Heavy.
เฮฟวี่
heavy อ่ะ
Heavy? Yeah.
เออ heavy heavy โหงี้พวกใส่เพชรทองเต็มตัวนี่ไม่ heavy heavy one เลยเหรอวะ heavy weight เลยเหรอวะ
Heavy weight.
Mm-hmm.
เออมาสามศัพท์ดีกว่า ขอคำศัพท์แบบโดนๆหน่อยดีกว่าว่าว่ามีอะไรบ้างเพื่อนๆอยากให้อยากให้เดทโชว์คำว่าอะไร ผมขอแบบสดๆเลย วันนี้เรามา real life หน่อยนะ เรามาแบบในชีวิตจริงชีวิตจริงหน่อยนะโอ้โหแม่งดูหล่อดูรวยให้เดท I I ดูรวยขึ้นมาทันทีเลยเฮ้ย I have อืมอ่าอ่านาฬิกา and แหวนทองเพชร
มี millionaire
อืม I I ดู
He looks wealthy right now.
I ดูแบบดูดู feel แบบ handsome เลย I have เกิดมาไม่เคยใส่เลยนะครับผม
Not
แม่งเอ้ยดูรวยขึ้นมาเลยว่ะ ดูไปออกงานอีเวนต์ได้แล้ว เออ ไม่ให้มันกลับด้วยเว้ย เออ อย่าไปบอกมันนะ มา มีคำอะไรบ้าง ขอ three word นะ
Mm-hmm.
แรป สดนะครับผม
Three words.
Language Thai say แรปสด
Battle.
แรปสดภาษาอังกฤษ say
<laughs> Freestyle rap.
freestyle rap yeah rap
Freestyle.
freestyle rap บักใหญ่บักเล็กเพื่อนๆไม่เกรงใจมาเลยล่อยแรงล่อยแซบไล่เออระยองเฮ
Supply. Leon hit.
ไมโครโฟนพร้อม อยู่เอาเพนนี่เลย เอาน้ำ
Loi Leng.
เอาแบบ I respect you เอาแบบสุดยอดแรปเลย
You got my turn.
Yes มีแรปเปอร์ไปเอา only you ก่อน พอพี่เบอร์ไทย ใครส่งแมวมาเมื่อกี้ขอบคุณมากเลยนะ ถ้าได้สิงโตตัวใหญ่คงจะดีกว่า แมวตัวเล็กเกิน เออ
ยูนี่ใจดีมาก
เออ ไอไออะไรอะไรแพงสุดวะ
ยูนี่
ไม่เคยได้เลยอะไรแพงกว่ายูนี่บ้าง
ซุส
สุด เข่าสุดก่อนตอนนี้
ปิกาซัสไง
ปีกาซัดนะครับ เอาปิกาจูก่อนก็ได้
เวลห้าสิบถึงเปได้
อ่ะ you ให้ให้ you ก่อนร้อยแรง
Loi Leng Supply Leon Hit.
สบายอะไรวะ แซบหลาย
แซ่บหลาย
Supply Supply
แซบ
แซ่บ
แซบ
Supply
อ่าแซบหลาย
Supply
แล้วก็ระยองฮิ
Leon Hit.
อ่า มาอยู่ เออเอาแรปสด นี่จะเป็นฟรีสไตล์แรปนะครับที่เพื่อนๆจะได้ฟังผมรับรองว่าเพื่อนๆฟังแล้วสุดยอด เพราะว่าเพื่อนๆฟังแม่งไม่ออกย่า
Yeah, yeah. Hey, yeah. I don't really feel my way.
เยอะที่สุดนะ ถ้าตามหลักเนี่ยผมต้องเป็นคนผมผมโคตรชั่วเลยผมพูดแบบนี้แต่จริงๆผมต้องเป็นคนได้เยอะที่สุด
ใช่
แต่ไม่เป็นไรให้น้องๆได้มีความสุขนะครับ ต่อกัน เดี๋ยวผมจะให้มันแต่งแรปในเพลงที่แรปเดี๋ยวกูไปหาไปหาไปหาเบรก beat ก่อน
ที่ฝึกอยู่ในบ้านน่ะเหรอ
wait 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 ชาลี wait minute you you talk with your friend เลยเออ
No, family?
เอ้ยเย็ดเย็ดไอ้กูจะ run กูจะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
run กูจะ run
สวัสดีครับ <laughs> อ่าสวัสดีครับ สวัสดีคุณทุกคนสวัสดีแม่จ้าพ่อจ้า <laughs> It feels weird. <laughs> I'm on, I'm on Charlie Live. Hi. <laughs> Ah, so nervous and excited. ตื่นเต้นตื่นเต้น
เออตัวตึงตัวตึง
อ่ะ ตื่นเต้นตื่นเต้น <laughs> Yes, this I very happy, very happy. <laughs> How are you guys tonight? <laughs> Wow. So many, so many. Thank y'all so much. So many people. So many people. <laughs>
เฮ้ยนี่ your best friend yeah
Yes, real.
อ้าว โห
He's uh fan club fan club invited uh
best best friend นี่คือคนนี้
fan.
I remember you send อ่ำสิงโตน้อยให้ฉัน
อ่า
Mm-hmm.
ใช่ป่ะ before you
Oh, Charlie. Hmm.
You sent lion to him before?
เน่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 
Huh?
You sent lion to him before?
Yeah, right now too.
Huh?
เน่เน่เน่ you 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 open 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 นี่
Right now too, yeah.
Oh, right now?
Yeah.
open your your phone your phone
You just you're the one who sent it?
ใส่ไปสามกูเอากลับบ้านจริงนะเว้ย
And then uni.
เออ โอ้
Yeah, but
ตายแล้ววันนี้ได้ยูนิวงยูนิเวิร์สใครวะเนี่ย สาวที่ไหนวะเนี่ยเอาน้องเกียวนี่หว่าโถ่เผลอไปดูอีกแล้วอืม
Mm, mm-hmm. Yeah.
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ test ซ้อมก่อนแป๊บหนึ่งแรป
Yep.
เดี๋ยวให้เพื่อนเขามาโชว์ด้วย you number one
ก็เพราะเธอคือโลกทั้งใบฉันทนต่อไปฉันทนไม่ไหวก็เพราะว่าเธอคือโลกทั้งใบ ยิ่งจะไม่สนใจใคร ก็เพราะว่าเธอคือโลกทั้งใบฉันทนต่อไปฉันทนไม่ไหว ให้ทนที่ไม่รักให้ทนที่ไม่คิดถึงให้ฉันต้องทนกำคืนอยู่เกินน้ำตาฉันทำไม่ได้ก็มันรักจะไปทั้งใจวันนี้จะเป็นยังไงฉันก็จะยอม ต่อให้ต้องขึ้นเขาขึ้นภูเขาเพื่อไล่หัวใจเธอมาขี่ช้างจับตะกั่วแตนเพื่อให้ได้กุมสองมือของเธอไว้แล้วมันจะเหนื่อยเท่าไรวันนี้จะเป็นยังไงฉันก็จะยอม
Matter the distance, you'll still be my mistress. It wasn't about the business, it was only for an instant. It was me and you and a certain feeling, and I know that you can feel it. This is more than a love addiction. Without you, my world is spinning.
เพราะว่าเธอคือโลกทั้งใบ วันนี้ฉันจะไม่สนใจใคร ก็เพราะว่าเธอคือโลกทั้งใบฉันทนต่อไปฉันทนไม่ไหวก็เพราะว่าเธอคือโลกทั้งใบ วันนี้ฉันจะไม่สนใจใคร ก็เพราะว่าเธอคือโลกทั้งใบฉันทนต่อไปฉันทนไม่ไหว
แรปเลยฟรีสไตล์แรปเลย
Hey, yeah, we on the stage.
ต้องร้องไงเหมือนคนเมาเลยกูเมาด้วยเลยเออ
Uh, hey, I miss my home miles and miles away. But I came here to Charlie. Yeah, everybody wanna say we on stage. Yeah, man, this really happened. Yeah, it's really crazy.
ที่แน่ๆแหวนของมึงวันนี้
อยู่กับกูนาฬิกาของมึงก็เหมือนกันอาอยู่กับกูและกูเอากลับมาไม่บอกด้วยนะ <laughs> หยอกหยอกหยอก หยอกหยอกต่ออยู่แรปเลย
Yeah, hey, yes, me and Charlie. Okay, yeah, uh, man, you can see that we on the live, yeah, right now. I say, what, we at Charlie Land. Hey, everybody saying, who's this man? Yeah, it's on the stage. I say it's kind of crazy. I flew miles and miles, maybe it was like eight thousand miles away, just to be here with my brother.
คืนก่อนเดี๋ยวลืม
Oh, no, you where? You where?
เดี๋ยวลืมเรากลับบ้านจริงนะเว้ยเออ
You where? You where?
ไว้ก่อน เออ
Yeah. Yes.
เป็นการร้องเพลงที่
Yeah, right. You,
ที่ไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ
you, you, you where? You,
อะไรมันให้หัว
you.
เออใครมึงสวม
Hmm.
ให้กูสวมเออโอเค twenty minute เอง
Does he have to give it back?
เออ
Huh?
Does he have to give it back to you?
No, gift.
ให้จริง
Yes.
เฮ้ยอย่าพูดเล่นนะเว้ย
Yes.
เฮ้ย
Yes. Yes.
เฮ้ยผมเป็นแรปเปอร์แล้วนะเว้ย แต่ นาฬิกา no
What about the watch?
No, no, no.
เฮ้ยเออ
All right, you wear, you wear it.
อ่า after after เดี๋ยวมันพังเดี๋ยวมันพังชาลีดิ้นเยอะ
After, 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 after. Be bling, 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 bling.
อ่าโอเคโอเค อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต่อเอาเอาเอามามอมกับปั๊บเผื่อมันให้เออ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 เฮ้ยมันให้นี่เว้ยเอาใส่ไม่เป็นเลยเว้ยนาฬิกาเอาใส่ไงวะเนี่ยเออเออเอา how how
Oh, help, help. Mm, ช่วยด้วย
เออโอเค
Oh, you got it?
อ่ะขอเป็นคนเหมือนคนมีตังค์วันหนึ่งเฮ้ยมันให้แหวนเว้ยเออ Thank you Des อืม
ยินดีครับ
ดีครับ โอ้โหให้จริงด้วย
โอ้รู้ด้วย
เอาเพื่อนเข้ามาด้วยดีกว่า เฮ้ย พีฟเข้ามา
Yeah, you join, you can join, you can join.
พีฟเมอ่ะพีฟเข้ามา
Rio
เฮ้ย เรียว
Rio two oh nine.
แนะนำตัวเลย
สวัสดีคร
อ่าเข้าใจได้ไงัวะ
บ
อ่าโอเค แย่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไร What your name?
Uh, Real two oh nine. My name is Real two oh nine. I came here to support my brother Dez, you know,
เออ อ่า
and Charlie.
โอ้ thank you มาก
We love everybody. We love Thailand. This is our first time coming out here. It's amazing.
อืม
We're gonna come back most definitely. It's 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 such an experience.
อ่า อืม
We love everybody and uh, the Thailand people. You know,
ผมรักคนไทย
this our
อ่า
this our second home, most definitely.
ผมรักคนไทย
Second second home.
อ่ากิฟแต่
รักเมืองไทยรักทุกคนแล้วจะกลับมาอีก
ผม
รักเมืองไทย
Yeah.
รักทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวจะกลับมาแน่นอนเป็นบ้านหลังที่สอง
และจะกลับมาอีก คิดว่าอืม hey you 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 you
You definitely coming back, right?
Coming, yes.
Yeah.
Yeah.
Yeah, next month.
you plan you oh you you plan next next month you come Thailand again.
Bring family.